สวัสดีครับ วันนี้กับช่อง Auto Used Car นะครับ มาชมอีกคันครับ สายวิบากครับ เอ็ม ที เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับ Honda MTX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี รถเดิมๆครับ เล่มครบภาษีเต็ม ทะเบียนเกือบสวยครับ รถเดิมๆนะครับ ติดเดิมมากเลย ไฟติดทุกจุดนะครับ สวย ตาร์ทฟังเสียงเครื่องครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ ครั้งเดียว แกนหน้าใสๆนะครับ แกนโช้คใสๆไฟออกทุกจุดนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวติดนะครับ ติดหน้าหลังเลยนะครับ หลัง ไฟติดปกติทุกอย่างนะครับ ครับ mtx125R คันนี้นะครับ ขอเปิดราคาไว้ที่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ภาษีเต็ม สนใจโทรครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ เก้า ครับ หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า สอง นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดถูกใจแฟนเพจออโต้ยูคาด้วยครับ เบอร์โทรตามนี้นะครับ เครื่องจบๆครับ mtx หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ